โอ้ยในที่สุดก็กลับถึงบ้านแล้ว เสียงอะไรอะ
Mom, I'm back.
แม่ผมกลับมาแล้ว เอ่อ แม่ แม่อยู่ที่ไหนอะ เอ่อ เข้าไม่ได้ อ๋อ อันนี้ก็เข้าไม่ได้อีก หรือว่าอยู่ชั้นสองหรือเปล่า ขึ้นไปดูก่อน แม่ฮะ ผมกลับมาแล้วนะ อยู่ไหนอะ เสียงเหมือนกำลังทำอะไรนะ แต่ไม่เห็นเลยอะ ห้องนี้ก็เข้าไม่ได้ เสียงอารมณ์เหมือน กำลังเตรียมจานหรืออะไรสักอย่าง กำลังเตรียมอาหารไหมอะ แต่ไม่เห็นแม่นะ เอ้า กระจกเหรอ อันนี้คือกระจกเหรอ โอ้โห ทำความสะอาดบ้างไหมเนี่ย กระจกวิเศษ บอกข้าเถิด ใครงามรสในปัตตภี <laughs> กดส่องไปนี่อย่าบอกนะว่ามีคนมายืนอยู่ข้างหลังอะ ขอดูก่อน ให้มี โอเค
Mirror, mirror on the wall, who's the fairest of
กระจกกระจก บนผนังใครคือคนที่สวยที่สุด
Just kidding.
แค่เราเล่น ฮะ บนผนัง อุ้ย ใครเปิดประตู แม่หรือเปล่า หรือว่าแม่ แม่มาแล้วเหรอ
Mom?
แม่ฮะ เอ้า เอ้า แม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห ไม่บอกกันเลย แม่
It's strange. Mom usually greets me with dinner already cooked.
เอ้า แม่ แม่ไม่อยู่อ่ะ แล้วใครเปิดประตู หรือว่าแม่ไปข้างนอกอีกแล้วเหรอ เออ แม่อาจจะเข้าห้องน้ำก็ได้มั้ง โอ้โห แล้วดู แม่ทำงี้ได้ไงนี่อันตรายนะเนี่ย ขอเดินสำรวจก่อนนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ กำแพงเหรอ ล็อกเกอร์หรือเปล่า เอา เอาเปิดได้ด้วย ไหนดู อุ้ย อุ้ยแมว เอ้า แล้วน้อง เอาหัวน้องเข้ามาอยู่ในนี้ได้ไงอ่ะ
A stray cat?
แมวจรจัด เอาแล้วมันเข้ามาทางไหนอ่ะ ประตูเหรอ อืม อันนี้คือประตูเหรอ เอ้า นึกว่าวอลเปเปอร์ <laughs> นึกว่าเป็นวอลเปเปอร์ซะอีกอ่ะ ไหนดูสิ อุ้ย โอ้ โอ้โห โอ้โห คือถ้าจะเสียงดังขนาดนี้ไม่หัวใจวายกันพอดีเหรอ ห้องนี้มีอะไรอ่ะ แม่อยู่ข้างบนหรือเปล่า แม่ แม่อยู่ข้างบนใช่ไหม ถ้าแม่อยู่โปรดตอบด้วย ไม่น่าจะอยู่อ่ะ ถ้าตอบกลับมานี่ไม่อยู่เหมือนกัน กล่องอะไรอ่ะ
I should clean this up soon.
ฉันควรทำความสะอาด ทำความสะอาดเหรอ ตรงไหนอะ ก็ไม่มีอะไรให้ทำอะนะ อุ้ย มีรูปด้วย รูปใครอะ เออ เป็นผู้หญิงสองคนเหรอ อันนี้คือรูป เอ้า อ๋อ คนนี้น่าจะเป็นแม่เราเปล่า คนนี้น่าจะเป็นแม่นะ แต่อีกคนนึง เป็นเด็กผู้หญิงเหรอ เอ้า เอ้า อันนี้คือเราเหรอ คือตัวเราใช่ไหม มีกระจกไหมเนี่ย <laughs> จะสามารถส่องกระจกได้ตรงไหนได้บ้าง อันนี้น่าจะเป็นเรานะ ฉันว่า ตัวละครของเราอะ ก็คือเป็นรูปถ่ายคู่กับกับคุณแม่ เหมือนเขาจะให้กดด้วยอะ
Most recently,
เมื่อไม่นานมานี้
Mom doesn't smell much lately and is always sad.
ช่วง นี้แม่ ได้ยินมากนะ และเศร้าเสมอ คืออะไรอะ แต่คือเสียงตอนพูดคือดูเศร้ามากอะ เหมือนมีเรื่องอะไรสักอย่างเนาะ
When was the last we watched T V?
แล้วดูทีวีครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ อืม ก็แต่แม่ไปไหนอะ ยังได้ยินเสียงเหมือนแม่ทำกับข้าวอยู่เลยอะ แต่คือไม่เจอแม่แล้วอะ แม่หายไปแล้วอะ เฮ้ย มีอะไรไหมเนี่ย ลิ้นชักเหรอ ปฏิทินเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ปฏิทินสิ หนังสือพิมพ์ เออ เหมือนเป็น เหมือนมัน อืม ฉันก่อนแล้วกัน หาแม่ก่อน แม่เราไปอยู่ไหนอะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแม่แต่ไม่เห็นแม่อะ อืม ปฏิทินเหรอ เหมือนจะมีอยู่สองวันนะที่วงเอาไว้อะ
It's already been one week since we moved here.
มันผ่านมาอาทิตย์แล้วตั้งแต่ที่เราย้ายมาที่นี่ ไปที่ห้องของคุณเหรอ ห้องเราเหรอ ห้องเราอยู่ตรงไหนอะ ห้องนี้ไหม ไม่ใช่ อุ๊ย อะไรอะ แม่เหรอ เสียงแม่เหรอ แม่หรือเปล่า เสียงมาจากชั้นสอง แม่ ห้องนี้ก็เข้าไม่ได้ เอ้า ห้องนี้เข้าได้แล้วนี่ อุ๊ย ตกใจ เสียงประตู แม่ เอ้า อ๋อ อะไรอ่ะ อ๋อ ห้องนี้คือห้องของเรา เหมือนเราเพิ่งจะกลับมาจากข้างนอก อ้าว กลับมาจากโรงเรียนอะไรอย่างงี้ป่ะ อยู่ห้องไหนอะ ห้องนี้หรอ ห้องนี้เปิดได้แล้ว โอ๊ย เปิดประตูอัดหน้าตัวเองเฉยเลยอะ อะไรวะเนี่ย อ๋อ เรามาเปิดลิ้นชักทำไมก่อน <laughs> แม่คงไม่ได้เข้าไปอยู่ในลิ้นชักหรอกมั้ง โอ้โห แม่ แม่คือแบบว่า สุดยอดนักสะสม คือรีโมทกับฐานรีโมทอะ เต็มเลย เสียงมันดังมาจากห้องไหนอะ ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้ ห้องนี้ปะ ไม่ได้ แต่มันมีเสียงมาจากชั้นสองจริงๆนะ หึ อะไรอะ ค้นหารหัส อ้าว รหัสเหรอ อ๋อ นี่ไงมีอยู่ อันนี้คือเลขศูนย์ อ๋อ ก็คือต้องตามหารหัส รหัสเหรอ เอ้า เปิดได้แล้ว โอ้โห ต้น อุ้ย เสียงใครเดินอะ แม่เหรอ แม่หรือเปล่า ข้างล่างเหรอ ก็ไม่มีนี่ เดี๋ยวขอไปอ่านจดหมายก่อน เหมือนจะเห็นจดหมายอยู่ตรงโต๊ะเนี่ย นี่ไง อ่า กาต้มน้ำ ห้องน้ำ ห้องเก็บของ ตู้เสื้อผ้า ห้องของฉัน อ๋อ โอเค แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ จดหมายเหรอ เราหยิบไม่ได้อ่ะ มันเป็นจดหมายแต่ว่าหยิบไม่ได้ ก็คือต้นเหตุของที่มันเสียงดังๆเมื่อกี้ก็คือไอเนี่ยเหรอ โอ้โห ยก คือไปโกรธใครมาแม่ แม่ หนูก็ว่าหนูไม่ได้กลับบ้านดึกนะ แม่ไปโกรธใครมาหรือเปล่าวะเนี่ย ห้องนี้ แม่อยู่ห้องนี้เปล่า ปิด อะไรอ่ะ ใครอ่ะ เฮ้ย เขาขึ้น คือกำลังจะพูดเลยว่าเอ้ยขึ้นมาได้ไงนี่มันชั้นสองไปยัง ไม่โผล่มาอีกแล้วใช่ไหม เฮ้ย เอาตรงนี้มีเลขด้วยเลขสี่ คือ โอ้ย มันเริ่มแปลกๆแล้ว มันแปลกแล้วนะ นี่แม่เราไปอยู่ไหนกันแน่วะเนี่ย ใครอ่ะ อุ้ย อ๋อเสียงเราเดินนี่หว่า <laughs> เอ้ย อ่ะ เดี๋ยวนะ จำได้ว่าไม่ได้ปิดประตูนี่ คือจำได้ว่าไม่ได้ปิดประตูไม่ใช่หรอใครปิดอ่ะ เฮ้ย โอ้ my god คุณพี่ มันไม่สิคุณแม่คุณแม่หรือคุณพี่ ทำไมทำแบบ เสียงแบบนี้ใช่เลย นายจะมาใช่ไหม ฉันรู้นะว่านายจะมาน่ะ คือคุณพี่จะเอาเก้าอี้ไปไว้ข้างบนไม่ได้ มันจะนั่งยังไงก่อน เออ คือหนูจะนั่งเก้าอี้ยังไงอ่ะแล้วคุณพี่เอาไปไว้ข้างบนอย่างนั้นอ่ะ ไม่ต้องนั่งห้อยหัวกันลงมาหรอ ฮัลโหล มาม่า แม่จ๋า อยู่ไหม ไม่อยู่หรอ ห้องนี้อ๋อห้องนี้เข้าได้แล้ว อ๋อ แล้วเปิดประตูอัดหน้าตัวเองอีกแล้วอะ สี่เลขสี่ใครอะ หนูอยากกลับบ้านอันนี้มันก็บ้านเรานี่หว่า คุณเป็นใคร คุณพี่ อืมปิดประตูอัดหน้าด้วยโกรธอะไรขนาดนั้น ไม่ได้จะแอบมองซะหน่อยก็แค่มันมันมันเผลอมองไม่เห็นเอง ถ้าไม่อยากให้มองแล้วมาให้เห็นทำไม โกรธอะไรก่อน ทำอะไรให้ ที่นี่เป็นบ้านฉันนะ อย่ามาไล่กันสิ คนที่ควรจะออกไปคือแกมากกว่าไม่ใช่ฉัน ออกไปเลยนะ ยังอยู่ไหม ออกไปเลย อย่าโผล่มาให้เห็นอีกนะ ไปแล้วเหรอ โอ๊ยหัวใจจะวาย โอ๊ยหัวใจคือแบบเต้นแรงมากอะตอนเนี้ย อ๋อ อ๋อ ตรงนี้มีเลขด้วยอะ เลขห้า เดี๋ยวนะเราเจอเลขอะไรบ้างวะ คือลืมแล้วอะ แต่คือเราเห็นคุณ อ่า น้องแมว หนูยังอยู่อีกเหรอ อุ้ย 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 เสียงอะไร เสียงอะไร อะไร ใคร แอบแล้ว แอบหลังผ้าม่านได้ไหมเนี่ย โอ้ย ทำไมเฮ็ดกับค่อยได้เนาะ เออ แมวจ๋า ขอเข้าไปอยู่ใน อุ้ย มีเลขเก้า โอเค เอ่อ ห้องน้ำเลขสี่ ตรงนี้เลขห้า ตรงนี้เลขเก้า แมวจ๋า ไปกับพี่ได้ไหม อย่างน้อยถ้ามีหนูอยู่ มันก็โอเคกว่าอยู่คนเดียวอะ แม่ สรุปแม่เราไปอยู่ไหนวะเนี่ย เอา เอ่อ ขอแป๊บนึงนะ ขอจดเลขก่อน เก้าห้าสี่ โอเค อ๋อ พัฒนาการนะเนี่ย คือถามจริงๆ ไปโกรธอะไรใครมาก่อน โอ้โห แล้วดู มันก็ลก มันก็รกสิ เธอจะทิ้งขยะลงมาแบบนี้บ่ได้นะ ห้ามทิ้งขยะนะ รู้ไหม ดูสิ หกหมดเลย แล้วใครจะเป็นคนทำความสะอาด หาหน่อยเถอะ ของมีให้ปลาตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมต้องปาขยะ มันทำความสะอาดยากนะรู้ไหม รู้นะว่าอยู่ข้างบนน่ะ ได้ยินเสียงวิ่งด้วย อ่า เลขศูนย์ เลขศูนย์ใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค ห้องนี้อีกแล้วเหรอ ห้องนี้อีกแล้วเหรอ ฉันมีประเด็นอะไรกับห้องนี้หรือเปล่าเนี่ย ชิดกำแพงก่อน แอบมอง ชวบ ไม่อยู่ โอเค ไม่อยู่แล้วใช่ไหม แอบส่องแป๊บ ไม่อยู่แล้ว เอ่อ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า เก้า โอเค อ่า ศูนย์ สี่ ห้า เก้า สี่ โอเค ต้องมาใส่ตรงนี้ใช่ไหม เอ่อ เริ่มจาก ศูนย์ สี่ ห้า เก้า สี่ โอเค เอ้า ไม่ถูกเหรอ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า เก้า เอ้า ไม่ถูก คือเลขมันก็ตรงแล้วแต่ เอ่อ ห้า สี่ สี่ เอ้า เกิน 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 เอาใหม่ ห้า สี่ สี่ เก้า ศูนย์ ไม่ถูก เก้า ศูนย์ ห้า สี่ สี่ โอเค ยังไม่ถูกเหรอ อ๋อ ห้า สี่ เก้า ศูนย์ สี่ ยังไม่ถูก เอ่อ ศูนย์ ห้า สี่ เก้า สี่ ไม่ถูกเหรอ เก้า ไม่ถูก ก็เรียง กดเรียงตามนะ เอ่อ สี่ ห้า เอ่อ สี่ สี่ ห้า เก้า ศูนย์ อุ้ย ได้แล้ว มีใครมาไหม เออ เหมือนมีอะไรสักอย่างอยู่ข้างในอะ กระดาษเหรอ
Is this a debt?
นี่มัน เอ่อ บิลค่าไฟเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ ชื่อ เจนนิเฟอร์ สาหร่าย ฮะ อะไรอ่ะ ชื่อเจนนิเฟอร์สาหร่าย เอ่อ ที่อยู่ หนึ่งสามแปดสี่ โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ย อะไรวะเนี่ย บิลบัตรเครดิต อ๋อ โอเค แจ้งเตือนสุดท้าย แจ้งเตือนสุดท้าย เอ้า โอ้โห แล้วทำไมกระดาษมันเยอะจัง อุ้ย
Oh no! The light's gone.
เอ อ
I need to find a flashlight.
โอ้ไม่ ไฟดับเหรอ ดับได้ไงอะ อุ้ย มีจดหมาย What? เอ้า เราโดนขังอะ เอ้า ว่าแต่เดี๋ยว อ่านจดหมายก่อน
Is this letter from Dad?
เอ่อ ลูกสาวที่รัก ฉันได้ยินว่าคุณและแม่ของคุณกำลังมีปัญหา ฉันจะมาหาคุณในหนึ่งสัปดาห์ ฉันต้องการให้คุณย้ายไปอยู่กับฉัน แม่ของคุณต้องการความช่วยเหลือจากมืออาชีพ คืออะไรอะ What? ใครปิดประตูอะ เออ ปิดประตูทำไมอะ What? คือไฟดับข้างบน แต่แต่ข้างล่าง ข้างล่างไฟยังเปิด ข้างล่างไฟยังเปิดอยู่เลย โอ้โห พลังล้นเหลือ ถีบประตูดิ เอาซะประตูกระเด็น คุณต้องการอะไรจากฉัน ฉันรู้นะว่าคุณอยู่ในนั้นอะ ถ้าจะกระพริบขนาดนี้แล้วก็ แขนมาเลยอะ แขนมาเลย คุณ โอ้ my god เธอกำลังมองมาที่ฉัน เธอเป็นใคร แล้วต้องการอะไร What เดี๋ยวนะ อุ๊ยสยองอะ ต้องการให้ฉันเข้าไปใช่ไหม ก็ได้ นี่อย่าหันมาสิ มันน่ากลัว มองกำแพง มองกำแพง แม่ โอ้ my god อุ้ย อุ้ย คนนี้คือแม่เหรอ โอ้ my god แม่ มาม่า ทำไมทำแบบนั้นน่ะ โอ้ my god มาม่า ไม่น่าคิดสั้นเลย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ไม่มี มีจดหมายด้วยนะ โอ้ my god ก็คือคนนี้น่าจะเป็นพ่อไหม ฉันรู้ว่า พ่อของคุณจะมาถึงในไม่ช้า โชคดีที่เขามาถึงในคืนเดียวกัน คุณย้ายไปอยู่กับพ่อของคุณและ จะไม่ลืมฝันร้ายนั้น เป็นเวลานาน อุ้ย <laughs> โอ้ my god